สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ คลิปนี้มาพบกับเรื่องสั้น ถนนราชดำเนินยามสนธยา ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับความเงียบของถนนราชดำเนินในยามที่แสงสุดท้ายของวัน ยังไม่หมดไปเสียทีเดียว ชายวัย70ปลายๆใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดาเดินช้าๆ ผ่าเงาตึกเก่าในย่านพระนครมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตย ในมือเขาถือภาพถ่ายเก่าถ่ายจากกล้องฟิล์มยุค 70 ภาพนั้นคือเด็กชายสองคนในชุดนักเรียนยืนอยู่ใต้เสาไฟฟ้า หน้าร้านถ่ายรูปบนถนนราชดำเนินกลาง น้องชายชื่อเพชร อีกคนชื่อปิ่น ลูกของเขาเอง ทั้งสองหายตัวไปในคืนหนึ่งของเดือนพฤษภาคม ปีนั้นฝนตกหนักและกลิ่นเลือดคละคลุ้ง ไปทั้งพระนคร พวกเขาหายไปพร้อมกับฝูงชน ที่ ไม่มีวันถูกระบุชื่อและเสียงปืนที่ไม่มีใครกล้ายืนยันว่า ใครเป็นคนลั่นไก เวลาผ่าน มาเกือบ 40 ปี ชายชราคนนี้ยังคงกลับมาทุกเดือนพฤษภาคม ที่นี่เพื่อรอ ไม่ใช่หวังว่าจะได้ยินเสียงใครเรียกพ่อ จากใคร แต่อย่างน้อย หากเห็นกองกระดูก หนึ่ง ซ้อนกันอยู่ใต้ต้นคูน ก็จะได้รู้ว่านั่นคือจุดสิ้นสุดจริงๆถนนราชดำเนินที่เขาเดินผ่านในวันนี้ดูเปล่งปลั่งไปด้วยร้านแนววินเทจ ป้ายอาร์ตดีไซน์ใหม่เอี่ยม ดนตรีริมถนนคาเฟ่เปิดไฟประดับเหมือนใน เมืองยุโรป แต่หากมองให้ลึกลงไป ชายชรารู้ว่ามีบางอย่างยังเฝ้ามอง เฝ้ามองเขาและเฝ้ามองใครสักคน ที่กล้าฟัง เขาเดินผ่านหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ ผ่านหอศิลป์ ผ่านศาลเจ้าริมถนนสายเล็กๆจนมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เขาหยุดยืนใต้แสงไฟ แสงที่เคยสว่างเพื่อประกาศเสรีภาพ แต่ค่ำคืนนี้กลับเย็นเยียบเหมือนแสงนั้นหลอกให้ความหวังสว่างได้เพียงครึ่งเดียว เขายังอยู่ตรงนี้ ยังรออยู่ตรงถนนเส้นที่ไม่มีใครกล้ามอง เสียงแหบพร่าดังขึ้นข้างหู ชายชราสะดุ้งหันเห็นชายคนหนึ่งผมขาว หน้าตาเหมือนคนจรจัด แต่มีนัยน์ตาเจ็บลึกยืนอยู่ใต้ต้นคูณริมทาง ราชดำเนินมันมีสามเส้นใช่ไหม ชายผู้นั้นพูดช้าๆ ใช่ แล้วทำไมล่ะ ราชดำเนินกลาง ราชดำเนินใน ราชดำเนินนอกใช่ไหมใช่ ฟังนะ ราชดำเนินกลาง คือศูนย์กลางของราชการ ราชดำเนินในคือใจกลางของการปฏิวัติ รัฐประหารมาทุกยุค แต่ในยามสนธยา บางทีเส้นทาง อาจพาออกไปนอกเส้นทาง แห่งความหวัง ชายคนนั้นเดินจากไปเงียบๆโดยไม่หันกลับมาอีกเลย ชายชราตัดสินใจก้าวเข้าไปในตรอกข้างวัดบวร ตรอกที่ ไม่เคยมีอยู่ในแผนที่ใด ตรอกที่เหมือนเรียกเขาด้วยกลิ่นฝนเดือนพฤษภาคม ตรอกนั้นทอดยาวและเย็นเฉียบยิ่งเดินลึก เสียงรอบตัวค่อยๆเปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงวิทยุ ทรานซิสเตอร์ เสียงลำโพงประกาศให้ประชาชนออกจากพื้นที่ กลิ่นควันไฟกลิ่นยางรถยนต์ไหม้ และเสียงฝีเท้าวิ่งหนี ซ้อนทับเสียงปรบมือที่ไม่รู้ว่ามาจากความยินดีหรือความเศร้ากันแน่ เมื่อก้าวพ้นช่วงตึกสุดท้าย ถนนราชดำเนินตรงหน้า ไม่ใช่วันนี้ แต่คือราชดำเนินในอีกยุค เขาเห็นรถลากไม้เก่าเห็นเด็กนักเรียนใส่หมวก จักรยานยนต์เป็นหมวกกันกระสุน เห็นแผงหนังสือเล่มเก่าป้าย นิทรรศการรัฐธรรมนูญปี 2475 และเสียงตะโกนว่า อย่ายิงพวกเรา อย่ายิงพวกเรา พวกเรามือเปล่า ท่ามกลางผู้คนนับร้อย เขาเห็นลูกชาย ติน ยืนอยู่ข้างน้องชายคือเพชร ทั้งคู่ยังดูหนุ่มแน่นไม่เคยแก่ไม่เคยตาย และไม่เคยถูก จดจำ อย่างแท้จริงจากใคร ชายชราร้องเรียกลูก แต่เสียงเขาถูกกลืนไปในเสียงระเบิด และเสียงปืน เสียงหนึ่งดังเปรี้ยง ทุกอย่างหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงของใครบางคนในความมืด ที่นี่ไม่ใช่แค่ถนน แต่เป็นร่องความทรงจำของคนที่ยังไม่ยอมให้ความจริงตายไปพร้อมกับร่าง